สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดาวกระจายในรูปแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้า และด้านหลังนะคะ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 40 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่ต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เพื่อนๆจะใช้สีเดียวก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปนะคะ โดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่ง เว้นระยะไว้อยู่ที่ 8 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น เส้นที่ 1 ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเพื่อนๆก็นำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน เราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่ 1 ก็จะเป็นมุมด้านบนพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 จากนั้นดึงให้กระชับ และกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราก็จะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่าง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ขวา สอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับเช่นเดิม และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะสอดเส้นริบบิ้นให้กระจายออกเป็นฝั่งละ2เส้น เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบมุมแหลม เริ่มต้นการทำมุมที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย จากนั้นจับแนวเส้นโค้งมาทางด้านขวา และพลิกแนวเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องของเส้นที่เราทำอยู่ เป็นการสอดจากด้านนอกเข้าไปด้านในค่ะ ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัว เราก็ค่อยๆประคองดึงให้แนวเส้นตรงส่วนของมุมตรงส่วนนี้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมเล็กๆในรูปแบบนี้ค่ะ จบเส้นที่1ต่อไปเริ่มเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน ริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ทำแบบเดียวกันค่ะ จับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย จับแนวเส้นโค้งมาทางด้านขวา พลิกแนวเส้นหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องของด้านหน้าเส้นที่เราทำอยู่ ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัวค่อยๆประคองดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะมุมแหลมในรูปแบบเดิมทั้ง2เส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่3หมุนฐานไปทางด้านซ้าย ริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับ จัดระยะมุมกลีบให้เป็นมุมสามเหลี่ยมเช่นเดิม จบเส้นที่3เริ่มเส้นที่4หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำแบบเดียวกันเลย และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำในส่วนของมุมดอกกุหลาบตรงกลางค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโน้มไปทางด้านหน้าในรูปแบบนี้ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างนำมาทับ เส้นที่1เส้นที่3ฝั่งขวา ทับ เส้นที่2สุดท้ายเส้นที่4ด้านบน โค้งมาทับ เส้นที่3ก็จะได้ลักษณะมุมแนวเส้นในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆจับตรงส่วนของมุมตรงส่วนนี้ตรงกึ่งกลางนะคะ บิดไปทางด้านขวาครึ่งรอบ พร้อมกับมือซ้ายกดแนวเส้นให้ลงตรงกึ่งกลางฐาน และมือขวาดึงให้กระชับด้วยค่ะ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้ว ปลายเส้นนะคะ จะอยู่ทางด้านขวาในรูปแบบนี้ จากนั้นเราจะหมุนแนวเส้นให้ได้ครบ1รอบค่ะ เริ่มต้นการหมุนนะคะ เมื่อครบ1รอบแล้วนะคะ ก็จะได้มุมกลีบในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมดอกกุหลาบตรงกลาง เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดให้เพื่อนๆปล่อยออกมาค่ะ จากนั้นจับปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวา และพลิกแนวเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ตรงส่วนของมุมกลีบแนวตรงตรงนี้ค่ะ ด้านใต้ฐานดอกมุมตรง สังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบในรูปแบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะการพับกลีบแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้าย และริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดให้เพื่อนๆปล่อยออกมาค่ะ จากนั้นก็ทำแบบเดียวกัน โดยการจับปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ จบเส้นที่2เริ่มเส้นที่3หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน ริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดเพื่อนๆก็ปล่อยออกมาเหมือนเดิม จากนั้นก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบ4เส้น ต่อไปเส้นที่2เส้นที่4นะคะ หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับจัดตรงส่วนของมุมดอกกุหลาบ ให้ได้ระยะมุมกลีบที่เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบสามเหลี่ยมอีกหนึ่งครั้ง เริ่มต้นการทำเส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายเหมือนเดิม เราก็ทำแบบเดียวกันเหมือนฝั่งแรกเลยค่ะ โดยการจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย จับแนวเส้นโค้งมาทางด้านหน้าและปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็พลิกแนวเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงส่วนของด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัวเราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็จัดตรงส่วนของมุมกลีบให้เป็นมุมสามเหลี่ยมในรูปแบบเดิม จบเส้นที่1ต่อไปเริ่มเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือด้านบนเหมือนเดิม เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ จบเส้นที่2ต่อไปเริ่มเส้นที่3หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะและริบบิ้นเส้นที่3ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน ประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดแนวเส้นริบบิ้น เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดความยาวได้ตามความเหมาะสม จบเส้นที่3ต่อไปเริ่มเส้นที่4หมุนฐานไปทางด้านซ้ายค่ะ และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลย และเมื่อเราทำในส่วนของมุมสามเหลี่ยมครบทั้ง4เส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมตรงกลาง เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย ในส่วนของเส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาให้เพื่อนๆดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อน จากนั้นริบบิ้นเส้นที่1ทางด้านซ้ายมือค่ะ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งมาทางด้านขวาในรูปแบบนี้เลย จากนั้นจับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ เป็นการสอดเข้าไปเป็นมุมตรง ปลายเส้นก็จะโผล่เข้าไปในกลีบ เราก็ดึงให้กระชับก็จะได้ลักษณะตรงส่วนของมุมกลีบตรงกึ่งกลางในรูปแบบนี้ จบเส้นที่1ต่อไปเริ่มเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ เส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนเช่นเดิม และเส้นที่2ทางด้านซ้ายก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ จบเส้นที่2ต่อไปเริ่มเส้นที่3หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ เส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อน จากนั้นริบบิ้นเส้นที่3ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน จบเส้นที่3ต่อไปเริ่มเส้นที่4หมุนฐานไปทางด้านซ้าย และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำแบบเดิมค่ะ เมื่อเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้ง จัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ทุกมุมเราก็ตัดออกให้หมด เพื่อนๆจะตัดให้ชิด หรือว่าจะตัดเหลือตรงส่วนของปลายเส้นแบบของปลาตามในคลิปก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ วิธีการตัดให้ง่ายค่ะ ปาจะตัดตรงส่วนของฝั่งซ้ายแต่ละมุมก่อนนะคะ แต่ว่าตรงส่วนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งก็พลิกกลับด้าน จากนั้นก็ตัดให้ได้มุมที่เท่ากันเหมือนเดิม และเมื่อตัดเสร็จแล้วตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังก็จะได้แบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ซึ่งจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ